สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกครั้งนะคะ ใน aksononlearn วิชาภาษาไทยชั้นป.3 กับครูฝ้ายนะคะ เด็กๆ คะ เมื่อคาบที่ผ่านมา เด็กๆ ได้เรียนเรื่องคำคล้องจองกันไปแล้ว กลับไปฝึกแต่งคำคล้องจองเพิ่มขึ้นหรือเปล่าคะเด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกฝนนะคะเด็กๆ แต่งคำคล้องจองมากๆ จะได้เป็นพื้นฐานของการแต่งบทร้อยกอง หรือการแต่งคำขวัญด้วยค่ะเด็กๆ แล้วคำขวัญคืออะไร เดี๋ยวในคาบนี้เราจะได้มาเรียนรู้กันค่ะ ก่อนอื่นไปหยิบหนังสือเรียนภาษาไทยหลักภาษาและการใช้ภาษาชั้นป.3 ของอักษรมาเลยค่ะ เมื่อเด็กๆหยิบหนังสือเรียนมาแล้ว คราวนี้ค่ะ จากคาบที่แล้วได้เรียนเรื่องคำคล้องจองไปแล้ว คาบนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำขวัญค่ะ คำขวัญเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาเรียนรู้กันนะคะเด็กๆ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องคำขวัญ มาอ่านออกเสียงถ้อยคำหรือว่าข้อความบนกระดานดำไปพร้อมๆกับครูนะคะเด็กๆ บรรทัดแรกนะคะ เด็กไทยยุคใหม่ รู้รักสามัคคี รู้หน้าที่พลเมืองไทย เด็กไทยยุคใหม่ รู้รักสามัคคี รู้หน้าที่พลเมืองไทย คุ้นๆไหมคะเด็กๆ เด็กๆ น่าจะเคยได้ยินกันมาแล้วทุกคนเลย เด็กไทยยุคใหม่ รู้รักสามัคคี รู้หน้าที่พลเมืองไทย จำได้ไหมคะเด็กๆ คุ้นไหมว่า ข้อความนี้คือใช่แล้วค่ะเด็กๆ ข้อความนี้คือคำขวัญวันเด็กค่ะ คำขวัญวันเด็กประจำปีพุทธศักราช 2563 เด็กๆ น่าจะได้เห็นแล้วก็ต้องได้ท่องกันมาแล้วนะคะคำขวัญอันนี้นะคะคือคำขวัญวันเด็กนะคะ ก็จะแต่งมาเป็นประจำทุกวันเด็กเลย เป็นคำขวัญที่มอบให้แก่เด็กๆไทยทุกคนนะคะ อย่างคำขวัญนี้นะคะ เด็กไทยยุคใหม่ ก็คือเด็กไทยในยุคปัจจุบันนี้ยุคใหม่ๆนี้เลยค่ะ รู้รักสามัคคี รู้หน้าที่พลเมืองไทย รู้รักสามัคคีก็คือควรที่จะมีความสมัครสมานสามัคคีกัน แล้วก็รู้หน้าที่ของตนเองในฐานะพลเมืองไทย มา ย้อนความ รู้นะคะ มาทบทวนความทรงจำกัน ยังจำเรื่องคำคล้องจองได้ไหมคะเด็กๆ เด็กไทยยุคใหม่ ไทย ใหม่ จำได้ไหมคะ คำคล้องจองคือคำที่ ผสมสระเดียวกัน ถ้าจะมีตัวสะกดก็จะต้องอยู่ในมาตราเดียวกัน ไทย ผสมสระไอ ไม้มลาย ยอยักษ์นี้ไม่ใช่ตัวสะกดนะคะเด็กๆ ส่วนคำว่าใหม่ ผสมสระไอไม้ม้วน มอม้านี่ก็ไม่ใช่ตัวสะกดนะคะ แต่เป็นหอมอเนี่ย เป็นอักษรนำอักษรตาม ไทยใหม่ ไม่มีตัวสะกดทั้งคู่ แม้ว่าจะเป็นสระไอไม้มลายกับสระไอไม้ม้วน แต่ว่า ออกเสียงว่าไอเหมือนกันนะคะ ไทยใหม่ คล้องจองกันยังจำได้ใช่ไหมคะเด็กๆ รู้รักสามัคคี รู้หน้าที่พลเมืองไทย คี ที่ ผสมกับสระอีไม่มีตัวสะกดนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ การเรียนเรื่องคำคล้องจองเนี่ยก็จะมาเป็นพื้นฐานของเรื่องคำขวัญได้ เพราะว่า คำขวัญเนี่ยนะคะก็จะมีลักษณะเป็นถ้อยคำที่คล้องจองกันนั่นเองค่ะ คำขวัญนะคะมาดูเรื่องคำขวัญกัน คำขวัญเนี่ยเป็นข้อความที่ใช้คำสั้นๆนะคะกระทัดรัดกระทัดรัดก็คือสั้นๆกระชับ และ คล้องจองกันนี่วงกลมตรงนี้ คล้องจองกันค่ะ เห็นไหมคะเราเรียนเรื่องคำคล้องจองมาก็จะได้เป็นพื้นฐานของเรื่องคำขวัญนั่นเอง ที่สำคัญค่ะ คำขวัญเนี่ย ต้องมีความหมายดีค่ะ เพื่ออะไรคะเพื่อจูงใจแล้วก็เพื่อให้ข้อคิดคติเตือนใจนะคะให้ข้อคิดคติเตือนใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ย้อนกลับมาที่ คำขวัญวันเด็กนะคะเด็กๆเห็นไหมคะ เด็กไทยยุคใหม่ รู้รักสามัคคี รู้หน้าที่พลเมืองไทยมีความหมายทุกข้อความเลยนะคะแล้วก็คล้องจองกันด้วย เด็กๆจำได้ไหมคะตัวอย่างคำคล้องจองที่ครูยกตัวอย่างเนี่ย แค่คล้องจองกันแต่ว่า ยังไม่ได้มีความหมายนะคะเหมือนว่าคำคล้องจองคำหนึ่งเช่น ปลาทอง กองไว้ สองคำนี้ไม่ได้สัมพันธ์กันแต่ว่าเมื่อเป็นคำขวัญเนี่ยนอกจากคล้องจองกันแล้วเนี่ยนะคะความหมายเนี่ยต้องมีความหมายไปในทิศทางเดียวกันสัมพันธ์กันด้วยอันนี้นะคะก็คือเป็นคำขวัญที่เพื่อให้เด็กๆเนี่ย ตระหนักแล้วก็รู้ว่า หน้าที่ของการเป็นพลเมืองไทยที่ดีแล้วก็ควรมีความสามัคคีกันด้วยนะคะเด็กๆอันนี้นะคะก็จะคือเป็นความหมายของคำขวัญวันเด็ก ของปีนี้นะคะ คำขวัญนะคะเด็กๆคำขวัญที่ดีเนี่ย ไม่จำเป็นต้องยาวค่ะไม่จำเป็นต้องยาวๆ แต่ต้องสื่อสารได้ชัดเจน ตรงประเด็นค่ะที่สำคัญเลย สำคัญหลักๆของคำขวัญเลยคือไม่ต้องยาวแต่ต้องสื่อสารได้ชัดเจนตรงประเด็นแล้วก็เข้าใจง่ายค่ะอันนี้คือ หลักสำคัญของคำขวัญเลย ลักษณะของคำขวัญที่ดี จากที่เมื่อสักครู่ได้พูดไปนิดนึงแล้วนะคะเด็กๆลักษณะของคำขวัญที่ดีเนี่ยจะต้อง ใช้คำสั้นกระชับ นะคะใช้คำให้สั้นกระชับไม่ต้องยาวอย่างที่บอกไปแล้วนะคะไม่ต้องยาว ที่สำคัญเลยค่ะ ต้องมีสัมผัสคล้องจองค่ะ การที่สมมุติเราแต่งคำขวัญเช่นเราบอกว่าเรียนภาษาไทย เรียนเรื่องสระ เรียนเรื่องบทร้อยกอง อย่างนี้ถามว่าเป็นคำขวัญไหมไม่เป็นนะคะหนึ่งก็ไม่ได้คล้องจองกันเลยข้อความอาจจะสั้นกระชับแต่ว่า ไม่ได้มี จุดมุ่งหมายหรือว่าจุดประสงค์ว่าจะแต่งคำขวัญนี้เพื่ออะไรอันนี้ อย่างที่ครูพูดไปเนี่ยเหมือนกันพูดต่อกันไปเรื่อยๆไม่ได้เป็นคำขวัญนะคะ ลักษณะของคำขวัญที่ดีค่ะต้องมีข้อคิดค่ะข้อคิดสอนใจ และนะคะต้องใช้ระดับภาษาที่เหมาะสม แน่นอนเลยค่ะการแต่งคำขวัญนี่สำคัญมาก เราจะไม่ใช้คำหยาบนะคะไม่เด็ดขาดเลยนะคะแล้วก็ต้องใช้ระดับภาษาที่เหมาะสมต้องใช้ภาษาที่เป็นทางการค่ะ เราจะไม่ใช้ภาษาที่เราพูดกันพูดคุยกันกับเพื่อนนะคะเป็น มาใช้ในการแต่งคำขวัญหรือเด็กๆจำได้ไหมคะเราเรียนเรื่องภาษาถิ่นกันไปแล้ว เราจะไม่ใช้คำภาษาถิ่นนะคะหรือว่าภาษาที่เราใช้พูดกันในท้องถิ่นเนี่ยมาแต่งคำขวัญเพราะว่าภาษาถิ่นเนี่ยเป็นภาษาที่ไม่ได้เป็นทางการนะคะเนื่องมาจากว่าเป็นการใช้สื่อสารเฉพาะในท้องถิ่นเท่านั้น เกิดเราแต่งคำขวัญออกมาเนี่ย เมื่อคนท้องถิ่นอื่นมาอ่านอาจจะไม่เข้าใจก็ได้นะคะแล้วก็คำเนี่ยก็จะไม่เป็นทางการนะคะและ ที่สำคัญเลยค่ะ คำขวัญที่ดีเนี่ยต้องมี เนื้อหาเหมาะสมกับโอกาสที่ว่า เขาจะเอาคำขวัญนั้นออกมา อย่างที่ครูบอกไปค่ะจะต้องมีจุดประสงค์ในการแต่งให้ชัดเจนนั่นเองค่ะเด็กๆเช่นคำขวัญวันเด็กนะคะมีจุดประสงค์เพื่อที่จะให้ข้อคิดแก่เด็กๆก็จะต้องให้เนื้อหาให้เหมาะสมกับโอกาสของวันเด็กค่ะ เราก็จะไม่แต่งคำขวัญไปด้วยเรื่อง การทดลองวิทยาศาสตร์หรือ การคิดเลขหรือ ระบุเฉพาะไปเลยว่าการเรียนภาษาไทยนะคะเพราะว่าควรจะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับเด็ก เด็กทั่วไปทุกคนเลยควรจะได้แล้วก็ เมื่อได้อ่านคำขวัญเนี่ยก็จะได้ข้อคิดกันทุกคนนะคะเด็กๆ มาดูตัวอย่างคำขวัญกันค่ะ ตัวอย่างคำขวัญนะคะอันนี้ ก็ในหนังสือของเราเนี่ยก็รวบรวมคำขวัญมาจากหลากหลายที่นะคะซึ่งก็อาจจะเป็นปีที่ย้อนกลับไปนะคะในอดีตเช่นนะคะ คำขวัญแรกค่ะ นี่นะคะ ความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคตอันนี้เป็นคำขวัญวันเด็กประจำปีพุทธศักราช 2558 นะคะ ความรู้เห็นไหมคะเด็กๆความรู้ คู่คุณธรรม ของจองกัน นำสู่อนาคต อันนี้ก็คล้องจองกันค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะคำว่าทำกับนำทำเนี่ย เป็นรอหัน บวก มอม้า ส่วนอันนี้คำว่านำเนี่ยคือสระอำ เอ๊ะ ทำไมครูบอกว่าคำคล้องจองเนี่ย จะต้องผสมสระเดียวกัน แล้วก็ถ้ามีตัวสะกดก็คือตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกัน นำ ไม่มีตัวสะกด เป็นสระอำนำไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะสระอำ ส่วน ทำเนี่ยก็คือเป็นรอหัน แล้วมีมอม้าสะกด แต่ค่ะแต่ จากที่ครูบอกไปว่าต้องเป็นสระเดียวกันถ้ามีตัวสะกดก็มีตัวสะกดมาตราเดียวกันถ้าไม่มีตัวสะกดก็คือไม่มีเหมือนกัน แต่คำว่านำเนี่ยนะคะเด็กๆสระอำเนี่ย เวลาเราออกเสียงเนี่ย ก็คือจะออกเสียงเหมือน ผสมกับสระอะแล้วก็มีมอม้าสะกด นำเนี่ย เด็กๆลองออกเสียงอย่างนี้นะคะนออะ มอ นออะมอก็จะได้เป็นคำว่านำเหมือนกันคือสระอำเนี่ย เขาออกเสียงเท่ากับ สระอะบวกมอม้าสะกดซึ่งรอหันก็คือ สระอะ แต่ว่าถ้าเป็นเฉพาะรอหันเนี่ย สองตัวไม่มีตัวสะกด ก็คือจะเป็นรอหันนะคะถ้าไม่มีตัวสะกดก็จะเป็น อะบวกนอแต่ว่าเมื่อมีตัวสะกด นี่นะคะก็คือมีตัวมอม้าก็เท่ากับ บวก มอม้าเหมือนกันค่ะเห็นไหมคะเหมือนกัน เนี่ยเหมือนกันเพราะฉะนั้นทำก็เลยคล้องจองกับคำว่านำ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ คิดดี ทำดี ต่อต้านยาเสพติด คิดดีทำดี ต่อต้านยาเสพติด ข้อความนี้คำขวัญนี้ อาจจะไม่มีคำคล้องจองกันแต่ว่าเป็น ข้อความที่กระชับชัดเจนนะคะให้ข้อคิดคติสอนใจ อันนี้ก็จัดว่าเป็นคำขวัญเหมือนกันนะคะเป็นคำขวัญวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปีพุทธศักราช 2558 นะคะอันนี้สำหรับคำขวัญที่ 2แล้วมาดูตัวอย่างคำขวัญที่ 3 ค่ะ คำขวัญที่ 3 นี้ค่อนข้างยาวเลยนะคะดินและน้ำ ลมและฟ้า ป่าและเขา รวมกันเข้า คือทรัพย์สิน แผ่นดินแม่ ฝากลูกไทยร่วมใจพัก รักดูแล เพื่อมอบแก่หลานเหลนไทยไปชั่วกาล อันนี้นะคะสำหรับคำขวัญที่3เนี่ยจะค่อนข้างยาวนิดนึงแต่ก็ได้ใจความที่ชัดเจนว่า ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยนะคะเรา ที่เราใช้ที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยทรัพยากรธรรมชาติต่างๆดินน้ำนะคะลมฟ้าป่าภูเขาเนี่ย อันนี้คือทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่ในแผ่นดินของเรา พวกเราซึ่งเป็นลูกหลานชาวไทยนะคะ เป็นเด็กไทยก็ควรที่จะช่วยกันดูแลเพื่อให้ทรัพยากรเหล่านี้ ส่งต่อไปยังรุ่นต่อๆไปอีกนะคะอันนี้เป็นคำขวัญวันแม่แห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2558 เหมือนกันค่ะ นี่คือตัวอย่างคำขวัญนะคะเด็กๆ คราวนี้ค่ะ มาเรียนรู้เรื่องการแต่งคำขวัญกัน ว่าการแต่งคำขวัญเนี่ย มีหลักอย่างไร เพื่อที่ว่าจะได้กลับไปฝึกแต่งคำขวัญได้นะคะเด็กๆฝึกแต่งคำคล้องจองมาแล้วคราวนี้ เราจะต้องมาฝึกแต่งคำขวัญกันบ้างค่ะ เราอาจจะมีคำขวัญประจำใจของตัวเราเองขึ้นมาก็ได้นะคะเด็กๆมาเรียนรู้หลักการแต่งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวกลับไปฝึกแต่งค่ะ การแต่งคำขวัญเนี่ยข้อ1เลย ข้อแรกเลย เราควรที่จะ อ่านคำขวัญจากแหล่งต่างๆให้มากๆค่ะเด็กๆอ่านคำขวัญต่างๆเรียนรู้นะคะ แล้วเราจะอ่านคำขวัญอะไรยังไงดี เริ่มต้นนะคะเด็กๆคำขวัญโรงเรียน โรงเรียนของนักเรียนเนี่ยของเด็กๆเนี่ยมีคำขวัญไหม คำขวัญประจำจังหวัด จังหวัดที่เราอยู่ มีคำขวัญว่าอะไรเด็กๆทราบไหมคะอันนี้ นี่แหละค่ะเราจะต้องไป อ่านค่ะหาข้อมูลหาศึกษาหาความรู้แล้วก็อ่านคำขวัญจากแหล่งต่างๆให้มากๆนะคะเมื่อเรา อ่านคำขวัญรู้จักคำขวัญมากๆแล้วเนี่ยเราก็จะได้แนวค่ะได้แนวได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการแต่งคำขวัญค่ะ ข้อ2ค่ะหลักสำคัญอย่างที่ครูบอกไปแล้ว เราก็จะต้องฝึกแต่งคำคล้องจองบ่อยๆค่ะ เมื่อเราฝึกแต่งคำคล้องจองบ่อยๆเนี่ย เราจะคล่องไปเองโดยอัตโนมัติเลยค่ะว่า อ๋อถ้าเราจะใช้คำนี้มาแต่งคำขวัญนะคำที่คล้องจองกันก็ควรจะเป็นคำนี้นะอะไรอย่างนี้นะคะเช่นนะคะเด็กๆมะเฟืองเหลืองดี เด็กๆรู้จักผลมะเฟืองใช่ไหมคะมีสีเหลือง ปลานิลกินได้ ทับทิมลิ้มรส อันนี้นะคะนอกจากฝึกแต่งคำที่คล้องจองกันแล้วเนี่ย ต้องรู้จักที่จะหาคำที่สัมพันธ์แล้วก็เกี่ยวข้องกันด้วยนะคะเด็กๆเพื่อที่ว่าจะได้ใจความสมบูรณ์ในเวลาแต่งคำขวัญค่ะ ข้อ3ค่ะคราวนี้ค่ะเราก็มาเริ่มฝึกแต่งคำขวัญค่ะเอาจากเรื่องใกล้ๆตัวเรากันนะคะ เรื่องใกล้ๆตัวเด็กๆเช่นการเรียน วิชาที่ชอบนะคะ สิ่งที่เราถนัด สิ่งที่เราชอบรับประทานอย่างนี้ก็ได้นะคะนี่คือฝึกแต่งจากเรื่องใกล้ตัวเราก่อนค่ะเพื่อที่ว่าเวลาเราคิดเนี่ยเราก็จะได้นึกออกว่าอ๋อเพราะเราชอบอย่างนี้เราก็จะแต่งแบบนี้ ก็จะ คิดต่อไปได้นะคะเด็กๆและ ข้อสุดท้ายค่ะในการเรียนรู้การแต่งคำขวัญ ก็จะต้องฝึกแต่งคำขวัญบ่อยๆค่ะเด็กๆแล้วก็เลือกใช้คำให้เหมาะสม คราวนี้ละค่ะเด็กๆก็จะแต่งคำขวัญได้เช่น ภาษาไทย ใครว่ายากหากฝึกฝนเห็นไหมคะได้ทั้งคำคล้องจอง แล้วก็ได้ใจความด้วยว่าถ้าเราฝึกฝนมากๆเราก็จะเรียนวิชาภาษาไทยได้ เห็นไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆต้องลองกลับไปฝึกแต่งคำขวัญดูนะคะ เพื่อที่ว่าอาจจะเอาไปร่วมกันเป็นคำขวัญประจำห้องเรียนก็ได้นะคะเด็กๆลองกลับไปฝึกฝนแต่งดู ไม่ยากหรอกค่ะเด็กๆจากหลักการทั้ง4ข้อนี้ที่ครูให้ไว้ อ่านคำขวัญจากแหล่งอื่นๆมากๆนะคะ ทวนกันนะคะ ก็จะต้อง อ่านคำขวัญจากแหล่งอื่นๆมากๆ ฝึกแต่งคำคล้องจองบ่อยๆนะคะ แล้วก็ ฝึกแต่งคำขวัญจากเรื่องใกล้ตัว จากนั้นก็ ฝึกแต่งคำขวัญบ่อยๆเลยค่ะ แล้วก็เลือกใช้คำให้เหมาะสม เพียงแค่นี้เด็กๆก็จะแต่งคำขวัญได้ไม่ยากเลยค่ะ ในคาบถัดไปเด็กๆจะได้เรียนเรื่องอะไรหรือว่าจะทำอะไรนั้น มารอติดตามกันนะคะเด็กๆ ส่วนคาบนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education